ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใน map King Legacy นั่นเองครับผม ก็แบบนี้นะครับก็ไม่ได้อัปเดตนานนะครับ แต่ว่าก็เห็น spoil มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะใกล้อัปเดต7แล้วนะ ก็ผมก็จะแจกโค้ดก่อนที่มันจะอัปเดตครับ ก็ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยครับมา เรามาแจกโค้ดกันเลยนะครับ โค้ดทุกโค้ดนะผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้โค้ดผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ โค้ดเมื่อกี้ได้100,000 beli นะครับ โค้ดนี้ โค้ดนี้ได้ reset ค่าพลังนะก็คือ restat นั่นเอง ต่อไป อันนี้ได้10 gem นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วเนาะ น่าจะหมดอายุหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ อันนี้ได้ reset นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะหมดอายุแล้วครับ อันนี้ได้ reset ค่าพลังนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นโค้ดล่าสุดที่มีในอัปเดตนะครับไป โค้ดนี้เหมือนจะได้ EP คูณ2นะครับ30นาทีเนาะโอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับโค้ดที่มีในอัปเดตปัจจุบันนะครับ ก็คือวันนี้วันที่26นะครับก็คือมีแค่นี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับ ก็ถ้ามีโค้ดใหม่ผมจะมาแจกนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะผมเจอกันคลิปต่อไปทุกคน ก็โค้ดทั้งหมดผมจะลืมนะผมจะทิ้งไว้ที่ข้างล่างนะครับทุกคนก็ ก๊อปแล้วไปวางเลยนะครับ ก็โค้ดไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ถ้าจะหมดอายุแล้วก็ อาจจะพิมพ์ผิดทุกคนก็ลองพิมพ์ตามดูดีนะครับ ก็บ๊ายบายครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ